สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูจอยค่ะ
ครูเจนค่ะ
ครูพรค่ะ
กับสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวหนูหน่วยหนูจ๋าหนูทำได้ เป็นวันที่ห้าของสัปดาห์แล้วนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง คนเก่งแปรงฟันเอง คนเก่งอาบน้ำเอง คนเก่งแต่งตัวเอง คนเก่งทานข้าวเอง และในวันนี้เราก็จะไปเรียนกันในเรื่องที่ห้าก็คือเรื่องคนเก่งเก็บของเอง ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนครูจอยมีคำคล้องจอง หรือว่าเพลงที่เด็กๆเคยได้ร้องไปแล้วนะคะ เด็กๆยังจำเพลงเก็บของเข้าที่ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปร้องพร้อมกันนะคะครูเจนกับครูพรช่วยปรบมือให้จังหวะด้วยนะคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะหนึ่งสองสามเก็บเก็บเก็บมาช่วยกันเก็บของที่ เร็วคนดีมาเก็บเข้าที่กันเอ่ยอีกรอบค่ะเก็บเก็บเก็บมาช่วยกันเก็บของที่ เร็วคนดีมาเก็บเข้าที่กันเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องเก็บของเข้าที่ เดี๋ยวไปดูนิทานกันก่อนนะคะ
ยิ้มแย้มการ์ตูน
ลาลาลา ฉันเป็นเจ้าหญิงแสนสวย
เอ๊ะ หนูแย้ม แม่ปุ๋ยทำอาหารเสร็จแล้วนะ ไปทานข้าวกันเถอะ
อืม ไปสิ กำลังหิวอยู่พอดีเลย
แต่อย่าลืมเก็บของเล่นให้เรียบร้อยด้วยนะ
อืม โอเค หนูยิ้มไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวหนูแย้มจะตามไปทีหลัง
อืม
ฮิฮิ ย่า ไปทานข้าวดีกว่า อืม อิ่มจังเลย อร่อยด้วย มาเล่นเป็นเจ้าหญิงต่อดีกว่า เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ มงกุฎเจ้าหญิงของเราหายไปไหนอะ
อะไรเนี่ย หนูแย้ม
อยู่ไหนอะ
ทำไมถึงยังไม่เก็บห้องให้เป็นระเบียบอีกล่ะ
หนูแย้มขอโทษ หนูยิ้มทำไงดี มงกุฎของหนูแย้มหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หนูยิ้มได้เอาไปหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ หนูยิ้มไม่ได้เอาไปนะ
แต่มันหายไปจริงๆนะ หนูแย้มหาไม่เจอเลย
งั้นเราลองมาเก็บของกันก่อนเถอะ อาจจะช่วยให้หามงกุฎเจอก็ได้นะ
โอเค
อะ มีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ฮึบ ฮึบ เย้ นี่ไง หนูยิ้มเจอมงกุฎของหนูแย้มแล้วนะ
ว้าวใช่มงกุฎของหนูแย้มจริงๆด้วย
เห็นไหม ถ้าเราเก็บของให้เป็นระเบียบ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหาของไม่เจอแล้วนะ
อืมขอบคุณนะหนูยิ้ม
อ่ะ นี่ มงกุฎของเจ้าหญิงเพคะ
เป็นยังไงบ้างคะ การที่เราไม่เก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบ บ้านของเราก็จะสกปรก แล้วก็รกด้วย เวลาจะหาของใช้เราก็จะหาไม่เจอ หรือในบางครั้งนะคะ ถ้าเราเผลอไปเหยียบของเล่น หรือสิ่งต่างๆที่เราไม่เก็บ ก็จะทำให้เกิดอันตราย แล้วอาจจะลื่นล้ม แล้วก็จะทำให้เราบาดเจ็บได้ ดังนั้นเมื่อเวลาที่เด็กๆทำอะไรเสร็จแล้วก็ตามนะคะ เด็กๆจะต้องเก็บของให้เข้าที่ให้เป็นระเบียบ เช่น เมื่อเด็กๆแปรงฟันเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องล้างอุปกรณ์ให้สะอาดแล้วก็เก็บเข้าที่ หรือเมื่อเวลาที่เด็กๆถอดเสื้อผ้า ถอดถุงเท้า เด็กๆก็ต้องนำเสื้อผ้าและถุงเท้าไปใส่ตะกร้า เพื่อเตรียมให้คุณแม่ซัก และเมื่อเด็กๆถอดรองเท้า เด็กๆก็ต้องนำรองเท้าไปวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้า หรือเมื่อเด็กๆทานอาหารเสร็จแล้ว เด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ เก็บจาน เก็บแก้ว ไปใส่ไว้ในอ่างล้างจาน เมื่อเด็กๆเก็บของเข้าที่เรียบร้อยแล้ว พอเด็กๆไปเล่น เด็กๆจะทำยังไงกับของเล่นที่เด็กๆได้เล่นคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็ต้องรู้จักเก็บของเล่นเข้าที่ให้เป็นระเบียบ หรือเมื่อเวลาเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องรู้จักเก็บอุปกรณ์เช่น ดินสอ สี และการบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ควรวางทิ้งไว้ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนเก่งที่สามารถเก็บของเองได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดใบงานพร้อมกันนะคะ วันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมแบบฝึกหัดใบงานหน่วยหนูจ๋าหนูทำได้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำใบงานในเรื่อง ดูแลเก็บของเข้าที่เด็กๆสังเกตในภาพนะคะ จะมีของเล่นค่ะอ่ะอันนี้เป็น ตัวบล็อกภาษาอังกฤษ อันนี้เป็น หนังสือนะคะ หนังสือเอาไว้สำหรับอ่านเล่น และนี่ก็เป็น ของเล่นที่เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาเจ้าหญิงเห็นไหมคะ แล้วเด็กๆมาดูในภาพด้านล่างค่ะ จะเป็นเงาของของเล่นนะคะ อ่าในวันนี้นะคะ จะให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพแล้วก็โยงเส้นจากภาพของเล่นไปหาภาพเงาที่สัมพันธ์กัน เด็กๆลองดูภาพแรกนะคะ เป็นภาพของ บล็อกที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูนะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะ ก็จะมีเงาของบล็อกสี่เหลี่ยมเด็กๆก็ใช้นิ้วมือนะคะ ลากเส้น ลงมาเลยค่ะ ต่อไปดู หนังสือนะคะ หนังสืออ่าภาพเงาของหนังสืออยู่ด้านล่างเด็กๆก็ ลากจากด้านบนลงมาด้านล่างเลยค่ะ ต่อไปเป็นตุ๊กตาเจ้าหญิงเห็นไหมคะก็ลากจากด้านบนลงด้านล่างมาหาเงาของเจ้าหญิงค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ใช้สีเทียนนะคะ ลากเส้นเลยนะคะ เหมือนกับที่เราได้ฝึกการใช้นิ้วลากแล้วเราก็ใช้สีเทียนนะคะครูจอยก็ใช้สีน้ำเงินเหมือนเดิมค่ะ ลากเส้นตามรอยประให้ตรงเลยนะคะ ต่อมาลากหนังสือค่ะ ลากมาหาเงาของหนังสือเลย เป็นการเก็บของเข้าที่นะคะ เราหยิบมาจากตรงไหนเราก็เก็บเข้าที่ตรงนั้นอ่ะเสร็จหรือยังคะอ่ะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดทบทวนกันอีกหนึ่งใบนะคะ สำหรับใบงานอันนี้จะเป็นการบ้านทบทวนบทเรียน หน่วยหนูจ๋าหนูทำได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ฝึกให้เด็กๆทำนะคะ โดยคุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็นผู้ทบทวนให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวไปดูคำสั่งก่อนค่ะ ให้กากบาทภาพคำตอบที่ถูกต้องมาดูข้อหนึ่งนะคะ ใครเอ่ยกำลังแปรงฟันสังเกตในภาพแล้วก็ให้เด็กๆใช้สีเทียนหรือดินสอก็ได้นะคะ ให้เด็กๆกากบาท ข้อสองคนเก่งอาบน้ำได้เองอ่ะคนไหนกำลังอาบน้ำนะเจอแล้วกากบาทเลยค่ะ ข้อสามภาพไหนที่มีเด็กสองคนอ่ะสังเกตนะคะ เด็กๆต้องนับจำนวนก่อนนะคะ แล้วก็กากบาทคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปดูข้อสี่ค่ะ คนเก่งทานอาหารได้เองอ่ะดูสิคะภาพไหนกำลังทานอาหาร เจอแล้วกากบาทเลยค่ะ ส่วนข้อห้าเราควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละกี่ครั้ง เอ๊ะ คุณครูได้บอกไปแล้วว่าเราจะต้องอาบน้ำวันละสองครั้ง อ่ะเลขไหนคะเป็นเลขสองอ่ะด้านซ้ายเป็นเลขหนึ่งด้านขวาเป็นเลขสองเด็กๆก็ใช้สีเทียนนะคะ เขียนตัวเลขสองเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปทบทวนแล้วก็ทำไปพร้อมกับน้องนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป การบ้านแล้วก็นำการบ้านมาส่งด้วยนะคะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ หนังสือกอไก่เป็นหนังสือภาษาไทยค่ะ
หนังสือ เอ บี ซี เป็นหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ
หนึ่ง สอง สาม เป็นหนังสือตัวเลขค่ะ
อ่านทุกวันอ่านบ่อยๆนะคะเด็กๆจะได้มีความจำที่ดีแล้วก็เป็นคนเก่ง คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมทบทวนบทเรียนในสัปดาห์นี้ให้น้อง แล้วฝึกให้น้องทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ครูจอยครูเจนและครูพรต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ